สวัสดีครับ ผมนายนันทภัทร พรกฤดานะครับ ชื่อเล่นชื่อปัน วันนี้จะมาพัฒนาคะแนนวิชาฟิสิกส์ของครูสรายุทธ พลภา โดยการทำข้อข้อหนึ่งนะครับ ก็นี่นะครับดังโจทย์ที่เขาให้มา เขาบอกว่าเส้นลวดหนึ่งมีมวล m สามารถลอยอยู่นิ่งได้อย่างสมดุล และเส้นลวดสองถูกตรึงไว้ไม่สามารถขยับได้ ถ้าต้องให้ถ้าต้องการให้ระบบเป็นดังที่กล่าวมา ต้องจ่ายกระแสทิศทางเดียวกันหรือทิศทางตรงข้ามกันนะครับ ก็อ่านโจทย์เราเห็นคำคำสำคัญเลยก็คืออยู่นิ่งอย่างสมดุลนะครับ จากที่เราเรียนมาเรื่องสมดุลตอนม สี่ เขาบอกว่าแรงขึ้นเท่ากับแรงลง แรงขวาเท่ากับแรงซ้าย ก็งั้นเราจะสมมุติให้กระแสเคลื่อนไปทิศทางเดียวกันนะครับ สมมติเส้นสองให้เคลื่อนจากซ้ายไปขวาอันนี้นะครับ อันนี้เป็น ไอ หนึ่ง เอ้ย อันนี้เป็น ไอ สอง นะครับ แล้วก็ จากอันนี้เราใช้กฎมือขวาที่กำอย่างนี้ เราจะเห็นได้ว่ามีทิศ B ม้วนมาอย่างนี้ แปลว่าตรงนี้เป็นทิศพุ่งออก และตรงนี้เป็นทิศพุ่งเข้านะครับ อันนี้คือ B แล้วก็ เขาบอกว่ามีมวล m ใช่ไหม แล้วเขาแล้วมันลอยอยู่อย่างนี้ แปลว่ามันต้องมีแรงที่ดึงลง นั่นก็คือแรง เอ็ม จี นั่นเอง สีม่วง นี่มี เอ็ม จี ดึงลง แล้วถ้ามันจะอยู่นิ่งๆอย่างนี้ได้ ก็คือแปลว่ามันก็ต้องมีแรงสักแรงหนึ่ง แรงใดแรงหนึ่ง ที่ทำให้มันลอยได้ ก็ต้องมีแรงขึ้นสักแรงหนึ่ง ซึ่งแรงนี้แหละครับ คือแรงที่เราต้องหาจาก I ซึ่งจากสูตร F เท่ากับ I L B เรามี B แล้ว เรามี B แล้ว เราแค่ต้องหา I ที่จะทำให้ F ขึ้นไปทางนี้ เพราะว่ามันต้องมีแรงใดแรงหนึ่งใช่ไหมงั้นเราจะให้แรงนี้เป็น F แล้วถ้าเราใช้กฎมือขวานะครับ เราจะได้ว่า เราจะได้ว่า I จะต้องไปทิศตรงข้ามทางนี้ เราใช้กฎมือขวาทำตามกันได้นะครับ จะได้ว่า I I ของเส้นลวดหนึ่งเนี่ยจะต้องไปคนละทิศกับ I ของลวดที่สองครับ เพราะงั้นเขาถามคำถามเขาถามว่าต้องจ่ายกระแสทิศเดียวกันหรือทิศตรงข้ามกันนะครับ ดังนั้นตอบตอบทิศจ่ายกระแสทิศตรงข้ามนะครับ ขอบคุณครับ